นกพัง สลายลงไปทุกอย่างมันเขาพัง พังจนมาหน้าจอแตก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 ให้ขี่รถมีตะกัวจำนวนมาก ที่มากองกันรวมเต็มกัน สะดุดตะกัวจนล้มลง ทุกอย่างเป็นไฟจนกระทั่งตัวแตก ตัวแตกตัวแตก ตัวแตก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  ถูกมายันสมไปเลยสัตว์นาอาเปาชง เหยียบใส่พี่จนพี่โกรธแค้นเล่ามากเลย เหยียบใส่จนพี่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 กระเด็นใส่สัตว์จนโดนสัตว์ เขา จนเต็มโต จอดพี่ซอยโลดมโป ต่อมาช่วงว่างช่องว่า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 งทำให้เธอไปสัตว์ดาพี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  ตอนนั้นแบบปลาหมดเลย ทำให้ต้องพยดีพยายามพยายาม ถูกยางมาชาโน ชาลอทิ้งดำบา พันชพัช พัช บาชบาบาชม ลงลม เป็นลมจน หังหัง หัง มีโซย ฮิโซเมยาสิ ฮามายาสิโต สิงโตมาครอบครองนกบินนาดีซี ทำให้ต้องพันดาบ อนุญาต ทำให้อนุญาต หาไม่อนุญาตวิดีโอโจ